นอนนี่ครับ
นี่เสื้อใครเนี่ย
เสื้อจ่าเจมส์
อ๋อเดี๋ยวหนู
วันนี้วันที่ 2 มกราคม 55 2559มาหาพี่สาว
อ่ะ
สุจินดาสอนพูดพี่เพเรานะครับ
กินข้าวเจ้าเหรอ แล้วคนนี้ใครเอารูปอะไรมาเนี่ย
ที่เชียงใหม่ครับ
ไปขโมย ร้านกาแฟมา
หนูเอาน้ำโค้กใช่ไหม
ด้านหลังเมโจ้ น้องดาไม่อยู่ มารบกวนพี่สาวถ้าไม่มา ก็น่าเกลียดอยู่ดีทางผ่าน
นี่ไม่รบกวนบอกมาเที่ยวก็พากันมาเนี่ยมานอนเนี่ย ไม่ต้องอะไรเลย ทำข้าวกินกันแล้วก็ไปเที่ยวได้
นอนที่นี่สบายไม่อยากนอน
อืม
จะเอกฮีโร่ก็บอกว่าต้องมาลำบากลำบาก
ก็ว่าอยู่ไม่ได้มา หนาวมาก
อยู่ด้านหลังแม่โจ้น้องเจมส์ทานข้าวลูกแล้ว
กินข้าวซื้อพี่ดากินไม่ได้นะพี่ดาต้องกินข้าวจากบ้านเจดี ข้าวจากบ้านเจดีหมดพอดี
พี่สาวผมจบเมโจ้ครับ พี่เขาก็จบเมโจ้เนาะ
ใช่
ปี51
นี่เอาน้ำอะไรลูก
จบเมโจ้รุ่น 14 ปี
น้ำเปล่า
2533
กินปลาให้หมดนะ
โอ้
เอา
พี่เขามีบ้านอยู่นี่แล้วสงสัยไม่กลับไปบ้านเราแล้ว
แล้วจะกินส้มตำด้วยอยู่ น้องเอาน้ำอะไร โค้กไหม ไม่ใช่
อ๋อไม่เป็นคนโตข้างใน
ครับ ไปแถวนี้ก็ได้ลูกเนี่ยตรงนี้ก็ได้